สวัสดีค่ะ ก็เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะตอนนี้เรามาเริ่มนะคะ จากคน เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ แฮงแมน คนวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครหลายๆคนนะคะ เครียดนะคะ เครียดเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ หรือว่าการเงินหรือสิ่งต่างๆนะคะนะรวมทั้งปัญหาสุขภาพก็ต้องระวังนะคะนะบางคนมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ ปวดหลังนะคะ แผ่นหลังนะคะนะลำไส้นะคะ พวกโรคกรรมพันธุ์ พวกแป้งเบาหวานน้ำตาลพวกนี้นะคะ บางคนปวดเข่านะคะ ปวดหัวไมเกรนได้ด้วยนะคะนะต้องเรียกว่ามีโอกาสก็ หาเวลานะคะ ไปตรวจเช็คสุขภาพบ้างนะคะจะตริกนะคะ จะทำอะไรในช่วงนี้นะคะ ต้องละเอียดต้องรอบคอบ บางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ หน่วยงานราชการ เกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ The Chariot นะคะ นะบางคนก็อาจจะมีโอกาสนำรถเข้ารีไฟแนนซ์ใหม่นะคะ ก็ได้ด้วยนะคะนะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงต้องเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงเป็นการเงินได้ด้วยนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ หรือบางคนมีโอกาสเดินทางไกลนะคะ ได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ การเงินที่คาดหวังนะคะ ใครที่อยากจะนำรถเข้ารีไฟแนนซ์ใหม่นะคะ ก็จะได้รับข่าวดี หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ การซื้อการขาย การแลกเปลี่ยน การกู้แบงก์กู้ธนาคาร เรียกว่าความสำเร็จนะคะ เกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะนะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าเจตริกนะคะเก้าเหรียญนะคะ เกี่ยวข้องกับเอกสารการกู้นะคะ นะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่ยังไงนะคะในช่วงนี้นะคะ ใครที่กำลังใช้รถใช้ถนนต้องระวังนะคะนะมี Chariot Hangman นะคะ แล้วก็ Justice นะคะ เกี่ยวข้องกับ สถานีตำรวจได้นะคะ เกี่ยวข้องกับใบสั่งได้นะคะ ต้องเอ่อเรียกว่าการจอดรถนะคะนะผ่าไฟแดงนะคะ หรือว่าจอดหรือว่าเขาเรียกว่าต้องระวังนะคะนะมีโอกาส โดนใบสั่งจากท่านจราจรได้นะคะ นะในช่วงนี้นะคะ รวมทั้งบางคนมีโอกาสที่จะต้องนำรถเข้าอู่ได้ด้วยนะคะ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะนะแต่ด้านของการเงินดีนะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามาสิ่งที่เราคาดหวังก็ประสบผลสำเร็จนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ บางคู่นะคะ มีโอกาสมีปากเสียงนะคะ บางคนถึงขั้นท้าเลิกท้าหย่าจดทะเบียนหย่าได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ จะโฟกัสเรื่องการงานนะคะ แล้วก็การเงินนะคะ โชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ยวดยานผ่านนะจะให้โชคนะคะ รวมทั้งหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ จะให้โชคนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขสอง หนึ่ง เจ็ด เก้านะคะ สอง หนึ่ง เจ็ด เก้านะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ เป็นอย่างไร สี่ดาบ คนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะ สี่ดาบนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ อยู่ในช่วงของการรอคอยนะคะนะรอจังหวะนะคะ รอโอกาสหรือว่าบางคนอาจจะกำลังรอบางสิ่งบางอย่าง สุขภาพนะคะนะมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ ปวดกล้ามเนื้อปวดกระดูกนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับฟันนะคะนะขูดหินปูนถอนฟันอุดอุดฟันผ่าฟันนะคะ ได้หมดเลยนะคะ The Emperor นะคะ มีดวงเดินทางนะคะ เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะนะการเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ต่างประเทศนะคะ แต่ยังไงก็อาจจะต้องรอระยะเวลานะคะ สั้นๆนะคะ สี่ดาบนะคะเรียกว่าอยู่ในช่วงของการรอคอยนะคะ ด้านของการงานนะคะ ใครที่ทำงานทางด้านประเภทชาวต่างชาตินะคะนะต่างภาษานะคะนะค่อนข้างจะโดดเด่น ในช่วงนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะนะดวงของคนวันจันทร์นะคะ เรียกว่าดวงดีนะคะ เกี่ยวกับด้านของการงานในช่วงนี้นะคะเจ็ดเหรียญนะคะ การเงินนะคะ รู้จักค่าของเงินนะคะ มีเงินเข้ามานะคะ เรียกว่าทำบัญชีรายรับรายจ่ายคำนวณการเงินนะคะ จะใช้จะจ่ายอะไรละเอียดรอบคอบนะคะ ก่อนจะใช้ก็เรียกว่าคำนวณคำนวณนะคะทำบัญชีแทบทุกวันนะคะนะหรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับบัญชีนะคะ ในช่วงนี้มีความละเอียดและก็รอบคอบดีมากนะคะนะมีโอกาสได้เก็บได้ออม มีโอกาสเขาเรียกว่าการเงินนะคะ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ มีโอกาสเก็บออมเป็นเงินก้อนใหญ่ได้นะคะ ในอนาคตนะคะ ราชินีไม้เท้าการงานมีความมั่นคงดีนะคะ ใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ในช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะนะก็บางคนอาจจะต่างคนต่างทำงานได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ มีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ บางคนเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะ ต่างภาษาได้ด้วยนะคะ บางคนนะคะอาจจะเจอกันในหน่วยงานสถานที่ทำงานนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงได้นะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขสี่ สี่ เจ็ด ศูนย์นะคะ สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคาร เจ้าชายไม้เท้านะคะ มีดวงเดินทางนะคะ ในช่วงนี้เกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะ หรือบางคนอาจจะได้รับข่าวดีนะคะ จากบุตรหลานบริวาร เกี่ยวกับด้านการเรียนการศึกษาได้ด้วยนะคะ ด้านของการงานมีความขยันมีความกระตือรือร้นนะคะ ใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้เริ่มงานใหม่นะคะ อย่าอยู่เฉยๆนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะนะการงานการเงินนะคะ การเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ นะแต่ก็ต้องรู้จักออมด้วยนะคะสองถ้วยนะคะ จะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่นะคะกัลยาณมิตรใหม่ๆ The Magician นะคะ ใครบางคนกำลังคิดอยากเริ่มงานใหม่นะคะ อยากต่อยอดธุรกิจหรือทำสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือใครที่กำลังคิดค้าขายทางโลกออนไลน์ โลกโซเชียลทำได้นะคะนะคุณเป็นคนช่าง พูดช่างคุยนะคะ ช่างเจรจาช่างสื่อสารสมองดีนะคะ ในช่วงนี้นะคะนะเรียกว่าสามารถทำอะไรได้สองอย่างสามอย่างในเวลาเดียวกันนะคะนะ sixth sense ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะ ใครที่เป็นนักวิชาการนักพูด นักคุย นักเจรจาพวกนี้นะคะ โดดเด่นนะคะ นั้นมองโดยภาพรวมนะคะการงานการเงินดีมากนะคะนะการเงินไม่ขาดมือนะคะ เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ จะได้พบคนถูกใจบางคนเจอกันทางโลกออนไลน์นะคะ โลกโซเชียลนะคะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เรียกว่า รักต่างวัยนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่มีคู่ครองนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้พาคนรักพาคนในครอบครัวนะคะ ไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ รวมทั้งบุตรหลานจะให้โชค ส่วนเลขมงคลนะคะ จากพระยิปซีมีเลขศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่งนะคะ ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันพุธ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะเก้าดาบนะคะ มีความเครียดนะคะในช่วงนี้นะคะนะบางคนนะคะเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ หรือว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานได้ด้วยนะคะ พักผ่อนน้อยนะคะ คิดมากคิดเยอะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะนะกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ สุขภาพระวังนะคะนะพักผ่อนน้อยตื่นเขาเรียกว่าหลับไม่สนิทวิงเวียนศีรษะปวดหัวไมเกรนความดันนะคะ เจ็บคอนะคะ มีเสมหะได้ด้วยนะคะ เก้าไม้เท้ารู้สึกเหนื่อยๆนะคะนะเหนื่อยๆกับภาระนะคะหลายๆอย่างที่เข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบนะคะด้านของการงานนะคะใครที่ทำงานทางด้านประเภทลูกจ้างประจำอยากออกงานอยากย้ายงานอยากเปลี่ยนงานนะคะนะภาระเข้ามาให้เราต้องแบกให้เราต้องรับนะคะนะเงินเดือนมันไม่ขยับได้ด้วยนะคะ หรือเรียกว่างานเยอะงานมากแต่ว่า ความรับผิดชอบมากมายนะคะสี่ดาบนะคะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของ การรอนะคะนะมันนิ่งๆนะคะนะรู้สึกว่าการงานในช่วงนี้จะนิ่งๆเงียบๆนะคะ นะเหงาๆนะคะ มีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการงานที่ทำอยู่นะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับลูกจ้างประจำนะคะ แต่ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะยังให้ความรักนะคะให้ความเมตตานะคะนะมีปัญหาอะไรก็ให้มองหาผู้ใหญ่นะคะจะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปบางคนคิดอยากจะไปวัดนะคะอยากจะไปทำบุญอยากจะไปปฏิบัติธรรมนะคะนะบางคนก็คิดอยากจะพักผ่อนโดยการอุปสมบทก็ได้นะคะ The Hierophant นะคะสี่ สี่ดาบนะคะการพักผ่อนนะคะอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในทางธรรมได้ด้วยนะคะนะในช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะนะการ ไปวัดนะคะนะอุปสมบทนะคะบวชและพวกนี้ได้นะคะ นะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะส่วนทางด้านของใครที่ทำงานทางด้านประเภท แพทย์หมอพยาบาลนะคะหรือว่าคนขายประกันนะคะนะเปิดร้านเกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะพวก การทุบการขุดการเจาะพวกนี้นะคะงานเยอะนะคะงานเยอะงานมากนะคะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานทางด้านนี้ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านของการเงินนะคะนะรายจ่ายรออยู่เต็มไปหมดนะคะบางคนก็อยู่ในช่วงของการซ่อมแซมนะคะโน่นพังนี่พังนะคะโน่นเสียนี่เสียนะคะก็ได้ด้วยนะคะสุขภาพนะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลกินยาหาหมอนะคะเจ็บป่วยไม่สบายหมอนัดหรือเปล่าหรือบางคนอาจจะไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะอาจจะ เรียกว่ามีโอกาสได้ไปเยี่ยมคนป่วยไปงานอวมงคลนะคะก็ได้นะคะ หาเวลาไปทำบุญนะคะทำบุญเกี่ยวกับคนตายนะคะผ้าขาวห่อศพ นะคะมูลนิธินะคะ หรือทำบุญในพระพุทธศาสนาก็ได้นะคะนะความรักในช่วงนี้นะคะไม่ มันเงียบๆนะคะเงียบๆเหงาๆนะคะนะมันไม่ค่อยจะเขาเรียกว่าไม่ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะส่วนคนโสดนะคะจะโฟกัสเรื่องการงานนะคะและก็การเงินซะมากกว่านะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะวันนี้นะคะโชคลาภไม่โดดเด่นนะคะส่วนเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลขเก้า เก้า สี่ ห้านะคะเก้า เก้า สี่ ห้านะคะต่อไปนะคะคนวันพฤหัส ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส โอ้คนวันพฤหัสดวงดีค่ะ หนึ่งเหรียญนะคะคนดวงเฮงนะคะนะจะมีโชคนะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงในช่วงนี้นะคะจะค้าจะขายนะคะนะเรียกว่าขายดิบขายดีนะคะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะความสำเร็จนะคะ นะใครว่างานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะใครเล่นหุ้นอยู่บ้างนะคะมีโอกาสได้รับเงินนะคะปันผลนะคะจากหุ้นหรือบางคนมีโอกาสเดินทางเข้า ซื้อทองนะคะซื้อทองซื้อของมีค่านะคะมาเก็บมากักมาตุนนะคะได้ด้วยนะคะเป็นเลเวอร์นะคะจะพูดจะเจรจาในช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะนะเรียกว่าพูดดีพูดเพราะนะคะจะลูก ลูกค้านะคะด้านการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะ นะก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ นะ The Magician นะคะ Sixth Sense ลางสังหรณ์นะคะแม่นยำนะคะมีโอกาสบางคนกำลังคิดอยากเริ่มงานใหม่อยากต่อยอดธุรกิจทำสิ่งใหม่ๆมีงานประจำอยู่แล้วนะคะอยากเพิ่มงานอยาก ขยับขยายงานนะคะทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างทำได้นะคะหรือบางคนกำลังคิดค้าขายทางโลกออนไลน์ทำได้เลยนะคะ Magician เป็นคนเก่งนะคะเก่งสมองดีมีความสามารถนะคะ นะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจานะคะเรียกว่าไลฟ์สดยิ่งเก่งยิ่งดีมากเลยนะคะจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะการเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆไม่ขาดมือนะคะ นะเงินก่อหมดเงินใหม่เข้ามานะคะเงินก่อหมดเงินใหม่มานะคะการงานมีความมั่นคงดีนะคะนะมีโอกาสได้เริ่มงานใหม่หรือว่าใครที่ทำอยู่แล้วก็เรียกว่ามีความมั่นคงใครที่ทำเกี่ยวข้องกับลูกจ้างประจำมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนเงินเดือนได้ด้วยนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะความรักของคนโสดนะคะบางคนเพิ่งจะปิ๊งเพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจอเพิ่งจะถูกอกถูกใจทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลบางคนมีโอกาสได้รับของขวัญของฝากจากคนรักนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะนะก็มีโอกาสได้รับของขวัญของฝากจากคนรัก ได้ด้วยนะคะหรือมีโอกาสได้พาคนรักพาคนในครอบครัวไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะ โชคลาภนะคะมีโชคมีลาภนะคะคนวันพฤหัสหมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขหนึ่งหกหนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งหกหนึ่งศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะหกถ้วย คนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราได้เคยไปมาแล้วนะคะน่าจะได้เจอเพื่อนเก่ามิตรเก่านะคะนะหรือบางคนนะคะเรียกว่าถ้าธุรกิจเกี่ยวกับด้านของการงานก็จะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำกลับมานะคะนะลูกค้า พูดปากต่อปากนะคะลูกค้าเก่าๆนะคะไม่หายไปไหนนะคะเดอะสตาร์นะคะนะมีโอกาสเดินทางไปในสถานที่เย็นๆนะคะที่เป็นธรรมชาตินะคะการงานแจมตลาดได้ดีนะคะ นะโดยเฉพาะงานประเภทโรงแรมนะคะรีสอร์ทบ้านเช่าที่พักที่อาศัยนะคะหรือเกี่ยวข้องกับของสวยๆนะคะเกี่ยวข้องกับคุณผู้หญิงนะคะก็เรียกว่า เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะสิบไม้เท้างานเยอะนะคะงานเยอะงานมากความรับผิดชอบมากมายนะคะ สองถ้วยบ่งบอกถึงความรักความผูกพันนะคะนะจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่ใครโกรธกันนะคะจะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ นะคนที่เป็นโสดนะคะก็จะได้พบคนที่อาจจะเป็นคนรักเก่าก็ได้นะคะแวะเวียนกลับมาหวนกลับมานะคะรักต่างวัยก็ได้นะคะส่วนทางด้านของการเงินนะคะนะก็มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะบางคนมีโอกาสปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยในบ้านนะคะเสริมเติมแต่งหรือว่าทำศัลยกรรมนะคะก็ได้ด้วยนะคะเกี่ยวกับ ใบหน้านะคะเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมนะคะบางคนนะคะส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขเก่านะคะที่เราเสี่ยงมาแล้วนะคะมีโอกาสมีโชคนะคะส่วนเลขมงคลนะคะจากข้อยี่สิบสี่มีเลขหกเจ็ดศูนย์สองนะคะหกเจ็ดศูนย์สองนะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะหกดาบคนวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะมีดวงเดินทางนะคะนะบางคนข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะหรือไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำนะคะหกดาบนะคะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดอยู่นะคะทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะเรียกว่าการเวลาจะพัฒนานะคะจะแก้ไขไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ The Chariot นะคะมีดวงเดินทาง นะคะบางคนก็เรียกว่าข้ามน้ำข้ามทะเลขึ้นเหนือล่องใต้ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะในด้านของการงานนะคะนักงานทางด้านต่างชาติต่างภาษานะคะหรือว่างานประเภททหารตำรวจ นะคะงานหน่วยงานราชการงานเยอะเรียกว่าความรับผิดชอบมากมายนะคะ ห้าถ้วยนะคะกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะได้ด้วยนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับ ความรักนะคะ ความผูกพันนะคะหนึ่งถ้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครกังวลสิ่งใดอยู่ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะนะเรียกว่าเป็นไปตามเขาเรียกว่ากาลเวลานะคะนะแต่เราก็อย่าไปเร่ง อย่าไปฟิกกับเวลานะคะนะบางคนเครียดๆนะคะ ก็อาจจะกินเยอะด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ กินเยอะทานเยอะนะคะหนึ่งพวกอ่าเขาเรียกว่า อาหารอย่างเดียวกินไม่ได้ทานไม่ได้อาหารหนึ่งอย่างกินไม่ได้ทานไม่ได้นะคะ นะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ใครว่างานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ สุขภาพในช่วงนี้นะคะ ระบบภูมิภูมิแพ้ผื่นคันนะคะนะรวมทั้ง ท้องเสียท้องผูกนะคะปวดไหล่ปวดบ่าปวดต้นคอได้ด้วยนะคะ มีโอกาสได้เดินทางไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบาย รวมทั้งอาจจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองบางคู่ รู้สึกน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครอง โดยเฉพาะคนที่อยู่ห่างกันนะคะ บางคู่อยู่กันคนละที่อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานก็ได้นะคะนะอยู่กันคนละจังหวัดอำเภอนะคะนะพวกนี้นะคะ แต่ยังไงก็ยังเป็นความรักที่ ยังต้องประคับประคองนะคะ ส่วนทางด้านของคน โสดนะคะนะคนโสดในช่วงนี้มีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ มาจากแดนไกลนะคะ เป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะยวดยันผันนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขหก เจ็ดห้าหนึ่งนะคะหกเจ็ดห้าหนึ่งนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายของคนเกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ